สวัสดีค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมย์ได้จัดการประมูลพระเครื่องผ่านทาง TikTok เพื่อนำเงินมามอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ โรงเรียนวัดขุนจันทร์ตลาดพลูค่ะ ในครั้งนี้ผู้ที่มอบพระเครื่องมาให้ประมูลได้แก่ คุณธนพัฒน์ รัตนพงศถิต คุณแชมป์ประทายสมัน คุณพรศักดิ์เลิศทรงศักดิ์ คุณสุรชัยสันทิพย์ คุณเสก คุณก๊อฟวิทยา คุณสุนันทาอาทิตย์วิพาส คุณชัยชัยภูมิ คุณศักดิ์ทัศน์ศรีทยางกูล และผู้ไม่ประสงค์ออกนามสองท่านค่ะ รายชื่อผู้ที่ชนะการประมูลทำบุญมีดังต่อไปนี้ คุณอติโชติคำพไม ห้าพันสามร้อย บาท คุณสมศักดิ์ตันวิไล สี่พันหนึ่งร้อย บาท คุณสวราชทองมาก สี่พันหนึ่งร้อย บาท คุณชวลิตแก้วอุดร สี่พัน บาท คุณชนินพรมาวิรัตเจริญ สามพัน บาท คุณกิติศักดิ์พริ้งสิรินันทกุล สองพันสามร้อย บาท คุณเสริญดีพรหมกบิน สองพัน บาท คุณเฉลิมพลสิริจิรานนท์ หนึ่งพันแปดร้อย บาท คุณชัชมนราชุรัชตะ หนึ่งพันหกร้อย บาท คุณอาคมโพโค หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รายชื่อผู้ที่ร่วมทำบุญเพิ่มเติมได้แก่ คุณธนัทพรแสงสิริโกมล สามพัน บาท น้องสาวของเมย์เองค่ะ คุณพรศักดิ์เลิศทรงศักดิ์ สองพัน บาท คุณศรีโชคชัยภูวพัฒน์ไพบูลย์ หนึ่งพัน บาท คุณสุรพลชโลวัฒน์ ห้าร้อย บาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ห้าร้อย บาท คุณสุรีพรไกลลักษณะกุล ห้าร้อย บาท คุณพงพิษบุญทศ ห้าร้อย บาท คุณปรีชามณีวัน ห้าร้อย บาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณสมศักดิ์ซื่อสัตย์ธรรม สามร้อย บาท คุณยุทธศักดิ์ศักดิ์สม สามร้อย บาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม สองร้อยหกสิบ บาท คุณปราณีมัคคาสกุล สองร้อย บาท คุณเสก หนึ่งร้อยสิบ บาท คุณวิสัยพันธ์บุญเฉลียว หนึ่งร้อย บาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม หนึ่งร้อย บาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม แปดสิบ บาท รวมยอดทำบุญทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โดยมียอดเก่า สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท รวมเป็น หกหมื่นสองพันหกร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ จะนำเงินไปมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดขุนจันทร์จำนวน สิบ ทุน ทุนละ สามพัน บาท รวมเป็น สามหมื่น บาท ส่วนอีก สามหมื่นสองพันหกร้อยสิบเอ็ด บาท จะมอบเป็นทุนให้กับโรงเรียนอื่นในเดือนมีนาคมค่ะ และวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมย์ได้เป็นตัวแทนพี่ๆทุกคนนำเงินมามอบให้น้องๆทั้ง สิบ คนแล้วนะคะ น้องๆที่ได้ทุนนี้จะเป็นเด็กที่ฐานะยากจน แต่พฤติกรรมดี เป็นเด็กขยัน ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน และการเรียนดีค่ะ ขอขอบคุณแทนน้องๆทุกคนที่ได้รับโอกาสจากพี่ๆที่ร่วมกันทำบุญนะคะ ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ทุกคนมีแต่ความร่มเย็น มีคนคอยอุปถัมภ์ ไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้และมีแต่ความสุขค่ะ